สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Ranger X นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปอัปเดตที่เป็นอัปเดตโตเกียวกูลกันบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้เกมอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนน่าจะเห็นเป็นคลิปที่รีวิวเจ้าเอโตะไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่ามีตัวละครอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นเป็นอัปเดต log มาให้ทีหลัง ขอพามาดูตัวละครก่อนแล้วกันเนาะ อันดับแรกตัวละครในตู้เนี่ยมีประมาณ 5 ตัวหรือเปล่านะครับ อันเดี๋ยวเราพามาดูกันเลยเนาะ นี่กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ระดับ Mythic เนี่ยเหมือนจะมีเพิ่มเข้ามาแค่ตัวเดียวคือเจ้าตัวนี้นะครับโนโรเนาะในเกมชื่อ Void Mark หรือเปล่านะครับนี่เปิดได้ดูเลยนี่เลย Void Mark ถูกแล้วนะครับ แล้วก็ Shiny เป็นแบบนี้นั่นเองตอนนี้ได้ Shiny มาแล้ว Cosmetic ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ จากที่ลองใส่ดูไม่ได้เปลี่ยนนะ แต่ว่าตัว Shiny มันเปลี่ยนนี่ตัวนี้ธาตุน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวทีหลังเนาะ Passive ก็ตามนี้เลยนะครับ Basic Attack มีโอกาส 5% ที่มันจะตีExecute มอนไปเลยนะครับ แต่มันไม่ส่งผลต่อบอสนั่นเองเนาะ แล้วก็เหมือนเวลามันใช้ skill จะมี stun ด้วยนะครับ เอ้ย เวลาติด Execute ปุ๊บ ตัวนี้มันจะโดน stun เองนะครับ ก็คือ stun ตัวเองแหละ แม่ก็ถือเป็นข้อดีหรือข้อเสียก็ไม่รู้นะครับ ถ้าทำกับบอสได้น่าจะมันนะช่างมันไปนะครับ แล้วก็จะมีตัวระดับ Legend ซะส่วนใหญ่เลยนะครับ ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในตู้เนาะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นตัวจากประตูนะครับ แล้วก็ ในกระเป๋าในสุ่มเรียกว่ากล่องสุ่มก็ได้นะครับนี่ตัว Legend ทั้งหมด 4 ตัวนะครับมี 6 ตัวนั่นเองโทษทีทำดักเรียกผิดไป ก็คือในตู้เนี่ยมี 6 ตัวเนาะระดับ Epic 1 ตัวคือ จำชื่อไม่ได้คือตัวนี้นะครับก็คือที่เป็นตัว CCG มาก่อน แล้วก็กลายเป็นลูกกระจอกพระเอกนั่นเองนี่เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวในตู้นะครับ แล้วก็จะมีจูโซนะครับคานิกิเนาะคานิกินี่อีโวได้ 2 ขั้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเจ้าทาทาระนะครับเจสันนั่นเองเนาะนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวในตู้ทั้งหมดนั่นเองแล้วก็จะมีตัวจากอีเวนต์นะครับ ไม่ใช่อีเวนต์สิเรียกว่าเป็นตัวลับนะครับ ที่เขาให้หาในประตูได้เนาะ นี่ก็คือเจ้าเอโตะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะ ตัวในเจ้า RC Exchange นี่เลยเนาะแล้วก็จะมีเหมือนจะมีตัวในกล่องด้วยนะครับ อาจจะ 2 ตัวหรือเปล่า เพราะว่าเห็นมีตัวหนึ่งไม่รู้ว่ามาจากไหน อันนั้นยังไม่รู้นะครับ แล้วก็ Bundle Pass 3ตัวนะครับ เป็นน้อง อิสระงิหรือเปล่านะครับนี่ตัวนี้นะ Killer Candy นะครับ แล้วก็จะมีเป็น เจ้าเมกุมิหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่เมกุมิสิ นากุโมะนะครับเมกุมิเป็น JJK โทษทีนะ แล้วก็มีซากาโมโตะนั่นเองนะครับในเลเวล 50 เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวจาก Bundle Pass เอง ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกมยังมีเรลี่อีกนะครับในทัวร์นาเมนต์เนาะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะยังไม่มีใครได้เพราะต้องรอจบทัวร์นาเมนต์ก่อนเองทัวร์นาเมนต์ตรงนี้เลยนะครับเรลี่ตัวนี้เนาะ นี่เรากด reward ดูได้นะครับ ก็จะมีทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ shiny นั่นเอง อันนี้ขอพาไปดูวิธีการดูก่อนนะครับ ว่าตัวไหนมี shiny บ้างเนาะให้เรามาที่ Unit Index ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากรู้ตัวไหนมี shiny ดูได้เลยนะมีฮอกมี shiny นะครับ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่ากูนซิตี้มี shiny ไหมกดมาเลยนั่นเอง อันนี้แอบเคืองนิดนึงนะครับ เพราะว่าจูโซที่เป็นระดับ Legend เนี่ยมี shiny แต่ว่าเจ้า คาเนกิที่ EVO ได้2ขั้นเนี่ยไม่มีนะครับก็เลยรู้สึกแบบ เอ๊ะ น่าเคืองใจมากนะครับแล้วก็เอโตะมี shiny นะแล้วก็จะมีอาริมะอาริมะเหมือนจะมี shiny นะครับดูจากเงาเนาะ อีกตัวนึงเนี่ยตัวเนี้ยยังไม่รู้นะครับได้จากไหนนะไอตัวนี้นะครับที่เหลือน่าจะเป็นการ EVO เอ๊ะทำไม มันดูแปลกๆอันนี้น่าจะเป็นอาริมะ EVO ได้2ขั้นเหรองงไปหมดแล้วนะครับอ่ะก็ลองดูเนาะนี่ก็มี shiny ประมาณนี้นั่นเอง อ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจเลยนะครับว่าตัวไหน EVO ได้ขั้นไหนบ้างแต่ว่าคาเนกิเนี่ย EVO ได้2ขั้นนั่นเองเนาะนี่เรากดดูได้ด้วยนะครับถ้าเรามีนะ คาเนกิก็เดี๋ยวพาไปดูสักนิดหนึ่งจูโซก็ EVO ได้เหมือนกันนะครับโอเคก็ขอข้ามไปก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้แค่พามาดูตัวละครก็ยาวแล้วเดี๋ยวไปดูแผนโน้ตกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับ ใครกำลังมีปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมีauto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด 3times เพื่อรับส่วนลด 20 บาทกันด้วยนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นหน้าอัปเดต log นะครับของตัวเกมเนาะอัปเดตโตเกียวกูลนะครับ อันนี้ขออนุญาตข้ามไปเพราะว่าบอกถึงตัวละครไปแล้วนะครับก็เจ้าอาริมะใน ตัวตู้สุ่มนะมีไอเนี่ยตัวนี้เลยนะครับที่ไม่รู้นะครับไอเจ้า Black Ripper ตัวนี้นะก็คือเป็นไฮเซซาสกินะครับใครรู้คอมเมนต์ดีนะ เหมือนจะเป็นเพื่อนคาเนกิหรือเปล่าจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ว่าดูจาก passive เก่งกันทุกตัวเลยนะครับนี่นะเราจะมี combo กับเจ้าอาริมะด้วยนะครับเอ๊ะเพื่อนคาเนกิหรือว่าเพื่อนอาริมะนะไม่รู้นะครับอันนี้ แล้วก็ตัวใน banner ก็พาไปดูแล้วข้ามไปเลยแล้วกันนะครับเรื่องไอ้พวก passive พวกนี้เนี่ยบางทีเดี๋ยวเขาปรับ nerf อีกเราก็ไม่รู้เนาะอันนี้จะเป็น passive จากตัว นี่ Battle Pass นะครับก็มีบอกเนาะ ประมาณนี้ขออนุญาตข้ามไปนะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนรีวิวตัวละครมากกว่าก็ Goon City นะครับ story 10 chapter แล้วก็มี Ranger Stage 5 act เลยนะก็ map อื่นเหมือนจะมีแค่ 3 แต่ด่านนี้มี 5 เลยนะครับแล้วมีเป็น title ใหม่ 2 อันเนาะเป็น Goon City เอเป็นของ กูลนะครับโตเกียวกูลโทษทีGoon City Story Mode นั่นเองเนาะคือ One Eye Reaper นะครับ อันนี้จำได้ว่ามันเหมือนจะต้องผ่าน Story Mode ทั้งหมดเนาะแล้วก็มีเป็น Mark Predator ตัวนี้นั่นเองเนาะ มี Boss Portal นะครับ อันนี้น่าจะลงกันหมดแล้วเนาะเวลาเราลงก็จะได้เป็นพวกเอโตะกับพวกของ RC Cell นะครับเห็นไหมก็จะมีบอก โดยที่ RC Cell เราสามารถเอาไปแลกเป็นของผสมได้นั่นเอง Portal นะครับจะหาได้จากRanger Stage ของ Goon City หรือว่า Story 10 ของตัวเกมนั่นเองนะครับด่าน 10 เท่านั้นนะบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วนี่ก็เป็นรูป Portal ที่เขาเคย spoil ไว้นั่นเองเนาะ แล้วก็ RC Cell เอามาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับเขาบอกไว้ว่ามันเป็นของส่วนผสม EVO ทั้งอาริมะคาเนกิแล้วก็จูโซด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็จะมีเป็นไอ้เจ้า ควีนเก้บ็อกหรือเปล่านะครับอ่านผิดขออภัยเนาะเป็นควีนเก้บ็อกนี้โดยที่คุยกับเอโตะนั่นเองของข้างในนี่เขาบอกไว้เลยนะครับก็จะมีเป็นเจ้าอาริมะ1ตัวนะครับแล้วก็ไฮเซซาซากินั่นเองเนาะโอเคเหมือนจะหาจากกล่องสุ่มจริงๆด้วยนะครับตอนแรกคิดว่าไม่รู้หายังไงนะโทษทีเนาะนี่นะครับก็จะมีการสุ่มตัวรับในนี้ 5% นะเขาบอกว่า 5% นะ ก็ไม่รู้นะครับใครได้ก็ยินดีด้วยนะครับมีเทริโล 1-3 อันด้วย 5% เช่นเดียวกันเนาะแล้วก็จะเป็นอาหารอัพเวลนะครับแล้วก็เป็นทองเนาะ 2,500 ถึง 1,000 แต่พี่เปิดได้ 800อ่ะก็ไม่รู้นะครับ250 หรือเปล่าอันนี้น่าจะเขียนผิดนะครับ แหม นี่อัปเดต log เขียนผิดนะครับ ช่างมันไปเนาะโอกาส 50% เลยนะแล้วก็มีเป็น Daily Reward แล้วนะปัจจุบันเนาะมีแจกเป็นด็อกเตอร์เมกาพังแล้วก็ reroll 10 reroll ในวันที่ 6 ด้วยนี่เองอันนี้เรามานับเป็น 24 ชั่วโมงนะครับมีแจก reroll ด้วยเนาะ ต่อกันที่ทัวร์นาเมนต์นะครับทัวร์นาเมนต์ตอนนี้ยัง bug อยู่ขออนุญาตข้ามไปก่อนแล้วก็เนาะรอเขาปรับสมดุลของที่ได้จากทัวร์นาเมนต์ก็คือเจ้าเลลี่ตัวนี้เลย นี่นะครับมี shiny ด้วยนะ shiny ร่างหนุ่มนะครับ เขาก็บอกไว้นะครับว่า top 1 top 1เนี่ยได้ทั้ง shiny แล้วก็ธรรมดาเนาะส่วน top 2 top 3ได้เลลี่นั่นเอง ก็มาแบบ AA เลยนะครับแล้วก็มี Battle Pass ใหม่อันนี้พาไปดูแล้วเนาะปรับ cosmetic เพิ่มเติมนะครับมีคาเนกิคาเนกิอีโวคาเนกิสกอร์เปียนนะครับหรือว่าคาเนกิร่างตะขาบนั่นเองเอ๊ะอันนี้ scorpion คือแมงป่องหรือเปล่า มีไอ้ cosmetic ของเจสันด้วยโนโรเอโตะจูโซพวกนี้มีหมดเลยนะครับเอ้ยมีบอยเบลูด้วยนะนี่เพิ่งเห็นนะแล้วก็มีอีกิตนะครับแครอทอีโวก็มีมาแล้วเนาะโยชิโนะนะครับอันนี้เดี๋ยวพาไปดูในเกมน่าจะดีกว่าเนาะ เยอะเหลือเกินนะครับมีโอซารางิด้วยที่เป็นน้องเลื่อยในเลเวล15หรือเปล่าจำไม่ได้แล้วนะครับหรือ16กันแหละ แล้วก็มี passive ที่ถูกอันนี้บอกเลยว่าทำให้ตัวละครเก่งขึ้นเยอะมากเป็น passive ที่เพิ่มเข้ามาเนาะมานาระได้รับนะครับ buff ก็คือเป็น passive ที่เวลามันฆ่ามอน damage มันจะเพิ่ม 5% สูงสุด 30% เนาะเวต้า ability cooldown นะครับ 15% เวลามัน take down 10 ตัวนั่นเองก็คือถ้ามัน take down สัก 10-20 ตัวมันก็คือมันจะลดไปเรื่อยๆนะครับไม่มีจำกัดนะอันนี้ อันนี้ตัวนี้น่าจะเก่งใน Infinity ถ้ามีในอนาคตนะครับเอสตอนนี้ติด burn แล้วนะครับ4 tick ทุกๆการโจมตีของมันนั่นเองนะเอ้ยเหมือน skill สิskill ติด 25 burn damage นะครับก็คือตีเสีย100,000เผา20,000เนาะ4 tick นั่นเอง เขาบอกไว้ว่าทุกครั้งที่มันใช้เลยแปลว่าถ้าจะ stack ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับเขาไม่ได้บอกนะว่า stack ได้หรือไม่ได้ แล้วก็อีกิจได้ buff มาอีกหน่อยนึงนะครับก็คือเวลาอยู่ใน field กับซงจินวูนะครับอันนี้ไม่รู้เขาทำซีดไว้ทำไมนะ บวก speed 30% ก็คือเดินเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เลือดเยอะขึ้น 15% ยูตะนะครับ gain speed เมื่อมันใช้ skill เนาะบวกสูงสุด 50% นั่นเองนะครับก็คือน่าจะเป็น ability นะก็คือไม่ใช่ skill กดนะครับน่าจะเป็น skill ที่เป็น active ปกตินั่นเองเอ้ย active เรียกว่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับเป็น skill ที่มันมี cooldown แหละ ต่อมายูจินะครับ buff damage ได้ damage เมื่อฆ่านะครับ 10% สูงสุด 50 เนาะโกโจเมื่อใช้ skill วิ่งเร็วเพิ่มขึ้น 10% นะครับสูงสุด 40% ก็คล้ายๆกับยูตะเลยนั่นเอง โกโจยูก็เช่นเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนจาก 20 เป็นเปลี่ยนจาก 10 เป็น 20 นะครับแล้วก็เปลี่ยนจาก 40 เป็น 60 นั่นเองวอลลี่โวนะครับ หลังจากที่ มันปล่อยตัวออกมาหรือเปล่านะครับปล่อยตัวออกมาแล้วโจมตีนะครับระยะเพิ่มขึ้น 1% สูงสุด 20% นะครับ เซเบอร์นะครับเวลามัน skill นะครับมันจะเพิ่ม damage อันนี้ทำไมเขาเขียนแปลกโทษทีอ่านผิดนะครับ damage ability เพิ่มขึ้น 50% นะครับเวลา take down ได้ 10 ตัว ถ้า evo แล้วจะกลายเป็น 100% นะครับยัง take down 10 ตัวอยู่เนาะ ซูนะมีติด bleed แล้วนะครับ 20% เนาะ5 tick นั่นเอง Tank Top Hero นะครับเวลาฆ่าได้นะครับเวลาฆ่าได้เพิ่ม damage 5%สูงสุด 100% นั่นเองจริงพวกนี้จะมีผลเฉพาะใน Infinity น่าจะมากกว่านะครับก็ไม่ก็พวกทัวร์นาเมนต์เนาะแล้วก็แชงตอนนี้มีโอกาส 15% ที่จะ stun มอนได้แล้วนั่นเองถือว่าดีนะครับคาตาคุริ slow มอสมอนบอลมอสอะไรวะมอนที่ แข็งแกร่งที่สุดนะครับก็จะ slow พวกบอสหรือว่าตัวที่เลือดเยอะสุดนั่นเองเซสึวิ่งเร็วขึ้นนะครับหลังจากฆ่าเนาะหลังจากใช้ skill นะครับแหมดูผิดโทษทีนะสูงสุด 40% นั่นเองเฮจิตีติด burn 4 tick นะครับ 20% เนาะอันนี้ก็ถือว่า buff มานะครับหรือว่าเขาอธิบาย passive ก็ไม่รู้นะเหมือนจะอธิบายมากกว่าหรือเปล่าอิโดรินะครับเพิ่ม damage 10% ต่อการโจมตี 1 ครั้งนั่นเองเนาะก็คือสูงสุดอยู่ที่ 50% นั่นเอง ดีโอนะครับมีโอกาส 5% ที่จะตีแข็งมอนได้ 2 วินั่นเองเนาะอันนี้ไม่รู้มี cooldown หรือเปล่านะแล้วก็เบรุได้ buff เหมือนกับอีกิเลยที่มีเมื่อมีทรงยูนูอยู่ใน field เนี่ยก็จะมี การเพิ่มเลือด 20% แล้วก็มีโอกาส 20% ที่จะเพิ่ม damage 20% นั่นเองนะครับทำไมมัน 20 20มาเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับปรับสมดุลนิดหน่อยนะครับ player ได้รับ XP ลดลง 50% นะครับแล้วก็ remove การจำกัดของ up level ไปแล้วเนาะแครอท Evo นะครับเปลี่ยน hitbox จาก line IV เป็น Circle E นั่นเองก็คือเป็นท่าโจมตีของมันนะครับก่อนนี้มันเป็น line IV แบบโคตรโกงเลยนะแต่ตอนนี้ก็ปรับเป็น Circle แล้วนั่นเองเพราะว่าระยะมันเยอะมากนะครับ ปรับ max yen นะครับจาก 50 เป็น 100 เนาะ100 จะอยู่ที่ 25,250 นั่นเองนะครับ Increase Enemy Spawn Rate ก็คือปรับให้มอนฝั่งตรงข้ามเนี่ยปล่อยได้เร็วมากขึ้นเนาะอันนี้เขาใช้คำว่า Enemy Spawn Rate นะครับก็คือ มอนศัตรูนะครับนั่นเอง แล้วก็ Nerf Trade Reroll from Evo Tier Unit นะครับอันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะเพราะว่า จากที่ลอง Evo ด้วยUltra Hyper ก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับแต่น่าจะเป็นการปั๊ม reroll จากการ Evo ตัว Mystic ที่ Evo ได้ง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อัปเดต Quality of Life นะครับก็คือตอนนี้เราสามารถ delete มอนได้แล้วเวลาเราอยู่ใน field นะครับก็สมมุติเรา auto play ไปแล้วปล่อยยูตะไปนะครับเราอัปเกรดยูตะเต็มแล้วแต่ถ้ายูตะตัวแรกที่เราปล่อยไปยังไม่ตายเราสามารถขายดูลบเรียกว่าลบแล้วกันนะครับเขาใช้คำว่าลบนะ แล้วก็ปล่อยตัวใหม่ไปได้นั่นเองโอเคเนาะ unit remodel มีเต็มตามนี้เลย Genos Tank Top Master คาตาคุริ Shiny คาตาคุรินะครับ Shiny เซเบอร์เนาะ Shiny Genos นะครับ Shiny Tank Top Master Shiny มาดาระ Shiny โซโล Shiny คิวลิน คุรุลินหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ Shiny ลูฟี่นะ Shiny โกโจ Shiny เวจิต้า Shiny หยำชานะครับ Shiny ชันจิ Shiny ชันจิอีโวนะครับ Shiny ยูตะ Shiny อูซบนั่นเองตอนนี้ remodel มาแล้วนะครับโอเค Patch อัปเดตก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราแจกCode กันหน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับในส่วนของโค้ดได้ทั้งหมด120 reroll เลยนะครับ แต่ว่ามันมีโค้ดหนึ่งที่เป็น20 75 reroll นะครับอันนั้นต้องเวล50นั่นเองเนาะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนี่ก็จะเป็นอัปเดตทั้งหมดของอัปเดต1ของโตเกียวกูนั่นเองแหมเสียดายที่ เวลาน่าจะไม่พอถ้าจะไปหาดู cosmetic แต่ละตัวหรือว่าการ remodel มานะน่าจะยาวเกินไปนะครับขออภัยด้วยเนาะที่สำคัญหลักๆก็จะเป็นพวกระบบ portal กับการหาของหาตัวรับ2ตัวนี้ จากที่ดู passive บอกเลยว่าตัวใหม่ที่เป็นระดับที่อย่างเจ้าคานิกิอีโวได้2ขั้นนี่โกงแน่นอนนะครับ จูโซก็พอเล่นได้นะครับดูจากทรงก็น่าจะเก่งด้วยนะครับแล้วก็เป็นเจ้าอาริมะกับไอไฮเซซาซากิเนาะ จำไว้เลยนะครับว่าตัวลับตัวไหนที่สามารถ EVO ได้โคตรเก่งแน่นอนนะครับแล้วก็ตัว mythic ตัวไหนที่ไม่ใช่เรียกตัว mythic สิตัวระดับอะไรก็ตามแต่ที่ EVO ได้2ขั้นก็จะเก่งที่สุดนั่นเองนะครับ ก็ลองดูนะครับส่วนคานิกิจากที่ดูก็คือเวลามันตีแล้ว บวก damage 15% นะครับฮิวเลือด 3% ต่อการโจมตีด้วยนะอันนี้โคตรโกงนะครับก็ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะว่าตัวเกมจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเพราะว่าจากที่ดูก็คือสมดุลแปลกๆก็ไม่รู้นะครับโอเคประมาณนี้กันนะครับถ้าพูดตรงไหนผิดไปหรือว่าตรงไหนผิดไปหรือไม่เข้าใจตรงไหนขออภัยด้วยนะครับลองคอมเมนต์ไว้หน่อยเนาะจะพยายามมาตอบนะครับแล้วก็ตอนนี้ไข้ยังเป็นอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวจะรีบหายแล้วก็มาทำคอนเทนต์ต่อนะครับแล้วก็คลิปหน้าน่าจะเป็นรีวิวคานิกิในร่างที่เพิ่งอยู่ขั้นแรกเนาะก็คือร่างนี้นะครับร่างที่ยังไม่เป็นสกอร์เปียนนะครับจริงๆมันเป็นตะขาบแหละแต่เขาใช้คำว่าแมงป่องนะครับเพราะให้มันน่าจะหลบหลีกลิขสิทธิ์นั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ขอชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามให้ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ